สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าตึกแถวพร้อมที่ดินทำเลดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นตึกแถว 7 คูหานะครับผมพร้อมที่ดินเนื้อที่ถึง 383 ตารางวานะครับ อยู่ใจกลางเมืองด้วยนะครับผมซอยหมอเสงนะครับ ตึกแถว 7 คูหานะครับผมพร้อมที่ดินนะครับ พร้อมกับห้องเช่า 4 ห้องครับผม อยู่ใจกลางเมืองครับผมซอยหมอเสงเขตราชเทวีนะครับผม ขายยกแปลงราคา 90 ล้านบาทเท่านั้นนะครับผมราคานี้รวมค่าโอนด้วยแล้วนะครับ ตัวที่ดินห่างสวนสาธารณะใต้ทางด่วนราชเทวีภิรมย์แค่ 40 เมตรนะครับผม และยังมีที่ว่างหลังตึกด้วยนะครับ มีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่มาเช่าที่ดินด้วยนะครับ และมีห้องเช่าอีก 4 ห้องนะครับผม รายได้โดยรวมต่อปีแล้วเกิน 1 ล้านบาทนะครับผม มีทางเข้าออกหลายทางนะครับผม เดินทางได้หลายเส้นทางได้แก่ ถนนวิภาวดีรังสิตศรีอยุธยานะครับ ราชปรารถ ไปประตูน้ำแอร์พอร์ตลิงค์มักกะสัน ถนนจตุรทิศไป RCA พระราม 9 ถนนดินแดง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เดินทางแค่ไม่กี่นาทีนะครับผม ที่ดินขนาดใหญ่แปลงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะครับ ที่ดินแปลงใหญ่อยู่ในซอยหมอเสงนะครับผม มูลค่าที่ดินสูงขึ้นทุกวันนะครับ ควรค่าแก่การลงทุนนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับ พิกัดที่ดินนะครับ อยู่แขวงมักกะสันเขตราชเทวีครับผมกรุงเทพนะครับ สนใจก็ติดต่อสายตรงกันเข้าไปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ